จุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์ จากเดล คาร์เนกี อี พี สิบสาม บทเรียนที่สอง หกวิธีบอกลาความกังวล หนึ่ง ทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลา คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ทำงานในแลบหรือห้องสมุด พวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านจิตใจ มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเข้มแข็ง แต่พวกเขาแค่ไม่มีเวลาที่จะมาคิดมาก คุณแมเลียน ดักลาส เขาเล่าให้ผมฟังถึงปัญหาใหญ่สองปัญหาในครอบครัวของเขา ลูกสาวของเขาเสียชีวิต ตอนอายุได้เพียงแค่ห้าขวบ เขาและภรรยาเสียใจมาก และยิ่งแย่ไปกว่านั้น หลังจากที่ลูกสาวคนแรกเสียชีวิตไปสิบเดือน ลูกสาวคนที่สองของเขาก็เสียชีวิต หลังจากเกิดออกมาได้แค่ห้าวัน พวกเขาสูญเสียลูกสาวไปสองคน ทำให้พวกเขารู้สึกแย่มาก เขาบอกกับผมว่า ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผมไม่มีความมั่นใจอีกต่อไป แล้วผมก็นอนไม่หลับ ไม่อยากกินอะไร ยาอะไรก็ช่วยผมไม่ได้ ผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออก ขอบคุณพระเจ้า ที่ผมยังมีลูกชายวัยสี่ขวบอีกคน เขาทำให้ผมหาทางออกให้กับชีวิตได้ มีอยู่วันหนึ่งในตอนบ่าย ผมรู้สึกแย่มากที่สูญเสียลูกสาวไป ลูกชายของผมมาขอผมว่า พ่อครับ ทำเรือให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่มีอารมณ์จะทำอะไรจริงๆ แต่ผมก็สัญญากับเขาไป ตอนที่ผมทำเรือให้ลูกชายเสร็จ ผมใช้เวลาไปสามชั่วโมง และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดตลอดหลายวันที่ผ่านมา ในที่สุดผมก็ค้นพบวิธีที่จะช่วยให้ผมเบนความสนใจไปกับอย่างอื่น แล้วมันเป็นครั้งแรกที่ผมทำสำเร็จ ผมพยายามทำให้ตัวเองยุ่งอยู่ตลอดเวลา ทำให้ไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องอื่น แล้วมันก็ทำให้ผมทิ้งความเครียดของผมไปได้ในที่สุด พอถึงเวลากลางคืน ผมจะทำความสะอาดห้อง แล้วก็เห็นปัญหาต่างๆมากมาย เช่น บันไดก็ต้องซ่อม ประตูหน้าต่าง และอีกหลายอย่างที่ต้องซ่อม ผมเลยเขียนรายการออกมา และมีสิ่งที่ผมต้องทำมากถึง สองร้อยสี่สิบสอง อย่าง หลังจากนั้นชีวิตของผมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และสิ่งที่น่าสนใจ ผมไปเข้าคลาสเรียนสำหรับผู้ใหญ่ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสองคืน และผมก็จะเข้าร่วมทำกิจกรรมของเมืองเล็กๆที่ผมอาศัยอยู่ ผมยังเข้าร่วมสมาคมในโบสถ์เพื่อให้ความช่วยเหลือกับคนที่ต้องการ และผมก็ยุ่งทุกวัน จนไม่มีเวลาจะไปกังวลกับอะไร ไม่มีเวลาให้กังวล นี่คือสิ่งที่เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรี สหราชอาณาจักร พูดในสงครามโลกครั้งที่สอง เขาจะต้องทำงาน สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน บางคนถามเขาว่า คุณรู้สึกเครียดกับหน้าที่ทุกอย่างนี้ไหม เขาตอบว่า ผมยุ่งเกินไป ไม่มีเวลาให้ไปกังวลกับเรื่องอะไรพวกนั้นหรอก คุณบัตเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังกล่าวไว้ว่า ห้องสมุดและห้องแลบทำให้ผมรู้สึกสงบสุข สองที่นี้คือที่หลบภัยสำหรับให้หัวใจได้ผ่อนคลาย ทำให้คุณสนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และลืมไปว่าคุณเป็นใคร คุณจะเห็นได้ว่าไม่มีนักสำรวจคนไหนมีปัญหาทางด้านจิตใจ เพราะพวกเขาไม่มีเวลาจะมากังวลเรื่องอื่นๆ นี่คือวิธีทางจิตวิทยา คนเก่งๆที่ไหนก็ไม่สามารถคิดเรื่องสองเรื่องในเวลาเดียวกันได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ หรือไม่คุณก็ลองดูก็ได้ นั่งลงและปิดตา และคุณก็นึกถึงภาพผู้หญิงสวยๆ และวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ไปด้วย แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าคุณคิดได้เพียงแค่เรื่องเดียว ไม่สามารถคิดสองเรื่องในเวลาเดียวกันได้ ก็เหมือนกับอารมณ์ของคุณ เวลาที่คุณมีความหลงไหลในการทำบางสิ่ง และคุณก็จะไม่มีความเครียด หมายความว่าความคิดของเราก็เหมือนกับพื้นที่สำหรับการต่อสู้ ด้านหนึ่งต่อสู้กับอีกด้านหนึ่ง นักจิตวิทยาใช้วิธีนี้ในการรักษาปัญหาทางด้านจิตใจให้กับทหารที่รอดชีวิตจากสงคราม ทหารส่วนใหญ่จะมีปัญหาทางด้านจิตใจอย่างร้ายแรง หลังจากที่เกิดสงคราม คุณหมอจะใช้วิธีนี้ในการรักษาพวกเขา พยายามทำให้พวกเขายุ่งตลอดเวลา นอกเหนือจากเวลานอน โดยการให้ไปตกปลา ล่าสัตว์ เล่นบาสเกตบอล ถ่ายรูป เต้นรำ จะช่วยทำให้พวกเขาลืมสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสงครามได้ การรักษาด้วยการทำงาน มีชื่อเสียงมากสำหรับการศึกษาแบบสมัยใหม่ทางด้านจิตวิทยา มันหมายความว่าการทำงานจะช่วยรักษาปัญหาทางด้านจิตใจได้ คุณหมอในกรีซใช้วิธีนี้มาตั้งแต่ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล โบสถ์ในฟิลาเดลเฟียก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ด้วย โรงพยาบาลของโบสถ์จะให้คนป่วยที่มีปัญหาทางด้านจิตทำงานถักทอ มีคนคนหนึ่งไปเยี่ยมผู้ป่วยในปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เขาคิดว่าวิธีนี้ไม่เป็นผลดีกับคนป่วยทางจิต ทางโบสถ์อธิบายว่าการทำงานช่วยพวกเขาได้ ถ้าพวกเขามีงานทำ พวกเขาก็จะสามารถรักษาอาการป่วยได้ เวลาที่เราไม่คิดอะไร มันก็จะทำให้เรามีความกังวล กลัว เกลียด อิจฉา อารมณ์อื่นๆ ก็จะเข้ามา แล้วมันก็จะทำให้คุณสูญเสียความสงบสุขในจิตใจ คนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ พวกเขาทำงานหนักในช่วงเวลากลางวัน พวกเขาก็จะไม่รู้สึกกังวลกับเรื่องอื่น แต่หลังจากทำงานเสร็จ พวกเขาควรที่จะได้พักผ่อน แต่กลับรู้สึกคิดถึงเรื่องที่ตัวเองเป็นกังวลมากขึ้น แล้วในตอนนั้นจิตใจของเขาก็จะไม่มั่นคง พวกเขาจะเริ่มคิดว่าอะไรที่ทำให้พวกเขามีความภูมิใจในตัวเอง พวกเขาทำงานได้ดีไหมในวันนี้ ตอนที่เจ้านายพูดแบบนี้กับเขา มีความหมายอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็คิดเรื่องอื่นๆ แล้วเมื่อเราคิดมาก ผมของเราก็จะร่วง สำหรับมุมมองนี้ ศาสตราจารย์เจมส์ จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย มีประสบการณ์ที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับเรา ความกังวลของคุณจะกลับมาเวลาที่คุณไม่ยุ่ง ความคิดของคุณจะหนาแน่นไปหมด สิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตยิ่งกว่าท้องฟ้า ความคิดมากของคุณก็เหมือนกับคุณอยู่ในรถบรรทุกว่างๆ เวลาที่รถวิ่งไปบนถนน มันจะทำให้คุณกระแทกไปมาอยู่ข้างใน แล้วมันก็กลายเป็นการทำร้ายตัวคุณเอง วิธีที่ดีที่สุดคือพาตัวเองไปทำในสิ่งที่มีคุณค่า ทุกคนสามารถใช้วิธีนี้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นศาสตราจารย์หรือคนธรรมดา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ผมขึ้นรถไปกับคู่รักคู่หนึ่งที่มาจากชิคาโก พวกเขาบอกกับผมว่าลูกชายของพวกเขาเข้าร่วมกองทัพ หลังจากการโจมตีของเพิร์ลฮาร์เบอร์ พวกเขารู้สึกเป็นห่วงลูกชายมาก ทำให้พวกเขาสุขภาพแย่ลง ผมเลยถามเธอว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คุณจัดการกับความกังวลของคุณยังไง เธอตอบผมว่า ฉันพยายามทำให้ตัวเองยุ่ง ฉันไล่แม่บ้านออก เพราะฉันจะทำงานบ้านด้วยตัวเองทั้งหมด แต่มันก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าทำงานบ้านไม่ต้องใช้สมอง แม้แต่ตอนที่กำลังล้างจานอยู่ จิตใจของฉันก็ยังรู้สึกเป็นกังวล ฉันคิดว่าฉันควรจะหางานที่ต้องใช้ความตั้งใจกับมันอย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์จึงจะช่วยฉันได้ แล้วฉันก็เลยไปเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้า มันทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น รอบตัวฉันรายล้อมไปด้วยลูกค้า พวกเขาถามราคา ขนาด สี และคำถามอื่นๆอีกมากมาย ฉันไม่มีเวลาแม้แต่วินาทีที่จะคิดถึงเรื่องอื่น หลังจากทำงาน ฉันก็อยากจะพักผ่อน และไม่มีเวลา ไม่มีแรงจะไปคิดถึงเรื่องอย่างอื่นเลย จอห์น คอบเบิล เพิร์ธ เขียนไว้ในหนังสือของเขา ศิลปะเพื่อลืมความทุกข์ ว่าความรู้สึกปลอดภัย จิตใจที่สงบสุข และความรู้สึกเป็นสุข คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และทำให้สมองของเราทำงานได้ช้าลง และไม่มีโอกาสให้ไปคิดถึงเรื่องอื่น คุณโอซา จอห์นสัน ควรเป็นนักผจญภัยผู้หญิงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เธอแต่งงานกับสามีของเธอตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี หลังจากนั้น ยี่สิบห้า ปีต่อมา เธอก็เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกกับสามีของเธอ เพื่อทำรายการทีวีโชว์รายการหนึ่ง และพวกเขาก็นำสิ่งที่พวกเขาได้เห็น ทั้งในเอเชียและแอฟริกามาทำเป็นหนังภาพยนตร์ เก้า ปีต่อมา พวกเขากลับมาสหรัฐอเมริกา เพื่อมากล่าวสุนทรพจน์ และเข้าร่วมการแสดงภาพยนตร์ เพื่อถ่ายทอดสิ่งที่พวกเขาได้เห็นในช่วงที่ออกเดินทาง แต่โชคร้ายตอนที่พวกเขากำลังบินกลับมาจากชายฝั่งตะวันตก เครื่องบินของพวกเขาชนเข้ากับภูเขา สามีของเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้น และคุณหมอก็บอกกับเธอว่า เธอเป็นอัมพาต ต้องนอนอยู่บนเตียงแบบนี้ตลอดไป แต่หลังจากนั้นสามเดือนต่อมา เธอนั่งบนรถเข็นแล้วออกไปกล่าวสุนทรพจน์ทุกที่ เหมือนที่ตั้งใจวางแผนเอาไว้ในตอนแรก ผมถามเธอว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น เธอบอกกับผมว่า เพื่อทำให้ตัวเองไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องเศร้าและเสียใจ นี่แหละคือเหตุผล ผมจะให้ตัวอย่างจากหนังสือเงื่อนไขของชีวิต นักเขียนหนังสือเล่มนี้คือ คุณซ่าคอพอต จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาเขียนว่าสำหรับอาชีพหมอ ผมมีความสุขมากที่ได้เห็นว่างานของผมสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้นจากความกลัว ความกังวลที่เกิดจากปัญหาทางด้านจิตใจ เราสามารถใช้การทำงานมารักษาพวกเขาได้ เวลาที่เราไม่มีอะไรทำในชีวิต มันจะทำให้เราคิดมากถึงเรื่องต่างๆ ทำให้ความคิดของเราเยอะแยะมากมายไปหมด แล้วก็ทำให้เราอ่อนแอ คุณชอล นักเขียนชื่อดังคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า วิธีที่ทำให้คุณกังวล นั่นก็คือเวลาที่คุณมีเวลาว่าง มานั่งคิดว่าคุณมีความสุข หรือไม่มีความสุข คุณไม่จำเป็นที่จะต้องคิดอะไรอย่างนั้นเลย คุณก็แค่ทำตัวเองให้ยุ่ง แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น สมองของคุณจะตื่นตัว การทำให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลานั้นคือ วิธีการรักษาที่ดีกว่า มันคือยารักษาที่ถูกที่สุด และไม่มีผลข้างเคียง กฎข้อแรกที่ทำให้คุณลืมความกังวลของคุณได้นั้น ก็คือทำตัวคุณเองให้ยุ่งตลอดเวลา คนที่ขี้กังวลควรจะทำให้ตัวเองงานยุ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็ต้องทรมานกับความกังวลของคุณ สอง อย่าไปกังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ชีวิตของเรานั้นสั้นมาก แต่เวลาส่วนใหญ่ของเราก็หมดไปกับการกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นี่คือเรื่องจริง แต่ดูเหมือนเรากลับเป็นหนังภาพยนตร์ เจ้าของเรื่องราวนี้ก็คือคุณร็อบ มัวร์ ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เดือนมีนาคม ที่บริเวณใกล้เคียงทะเลอินโดจีน พวกเราดำน้ำลึกลงไป สองร้อยเจ็ดสิบหก เมตร พวกเราทำงานในเรือดำน้ำ แล้วเราก็ตรวจพบเรือสงครามของชาวญี่ปุ่น อยู่ในสัญญาณเรดาร์ของเรา เราจึงยิงตอร์ปิโดออกไปสามลูก แต่ก็ไม่ถูกพวกเขา และพวกเขาก็มุ่งหน้ามาที่เรา เครื่องบินสงครามของญี่ปุ่น ค้นพบที่อยู่ของพวกเรา แล้วกลับไปรายงาน กัปตันสั่งพวกเราให้ดำลึกลงไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ปิดระบบทุกอย่าง รวมถึงมอเตอร์ต่างๆและซ่อนตัว สามนาทีต่อมา พวกเขาก็ส่งระเบิดลงมาใต้น้ำหกลูก ที่บริเวณใกล้เคียงกับสถานที่ซ่อนตัวของเรา แล้วมันก็ทำให้เราจมลึกลงไปอีกถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก เมตร ภายในเวลา สิบห้า ชั่วโมง พวกเขาทิ้งระเบิดมาที่เราตลอดเวลา มีระเบิดมากกว่า สิบถึงยี่สิบ ลูก ถูกทิ้งลงมาที่บริเวณใกล้เคียงกับเรา มันสามารถฆ่าเราได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เราทำได้มีเพียงแค่นอนอยู่บนเตียง และทำจิตใจให้สงบ เราไม่สามารถแม้แต่หายใจได้ และได้แต่บอกกับตัวเองว่า คราวนี้เราจะต้องตายอย่างแน่นอน อุณหภูมิภายในเรือดำน้ำก็ร้อนมาก แต่ผมยังคงรู้สึกหนาว สิบห้า ชั่วโมงนั้น ทำให้ผมรู้สึกนานเหมือน หนึ่งพันห้าร้อย ปี สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นอยู่ต่อหน้าต่อตาของผม สิ่งแย่ๆพวกนั้นทำให้ผมคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา ผมไม่มีเงินจะซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ภรรยา ทุกครั้งเวลาเลิกงาน เราก็จะทะเลาะกันที่บ้านบ่อยๆ ไม่เพียงแค่นั้น ผมยังขับรถชนอีก ในเวลานั้นตอนที่อยู่ใต้ท้องทะเล ความคิดพวกนั้นกลายเป็นเรื่องตลกมากๆสำหรับผม ผมเลยให้สัญญากับตัวเองว่า ถ้าเกิดมีโอกาสรอดชีวิตออกไป ถ้าเกิดว่าได้มองเห็นพระอาทิตย์และดวงดาวอีกครั้ง ผมจะไม่เครียดหรือกังวลกับเรื่องอะไรอีกเลย บทเรียน สิบห้า ชั่วโมงนี้ ทำให้ผมได้เรียนรู้มากกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัย สี่ ปี นี่คือเรื่องจริง สำหรับความเสี่ยงในชีวิตของเรานั้น เราควรที่จะมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับมัน แต่เรามักจะเสียเวลาไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณบาเดอร์ก็รับรู้ถึงสิ่งนี้เช่นกัน เขาบอกกับเราว่า คนพวกนั้นไม่เคยบ่น เวลาที่ต้องทำงานอันตราย แต่กลับทะเลาะกับเพื่อนร่วมห้อง เพราะเรื่องเล็กๆ แล้วก็ไม่คุยกันอีกเลย มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เวลารับประทานอาหาร จะต้องเคี้ยวอาหารให้ครบ ยี่สิบแปด ครั้งก่อน แล้วค่อยกลืน เวลาที่จะต้องรับประทานอาหารกับเขา เราจะต้องหาสถานที่ที่ต้องมองเห็นเขาเวลารับประทาน ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับชีวิตการแต่งงาน พูดว่าคู่รักส่วนใหญ่ มักชอบทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อย คุณโจเซฟ บัส ผู้พิพากษาปัญหาชีวิตคู่ในเมืองชิคาโกก็พูดว่า คู่แต่งงานทุกคู่ที่เลิกกัน ก็เริ่มมาจากปัญหาเล็กๆน้อยๆ ตอนที่คุณนายรูสเวลต์เพิ่งแต่งงาน เธอรู้สึกเป็นกังวลมาก นั่นเป็นเพราะเชฟคนใหม่ แล้วเธอก็พูดว่า ถ้าเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง สิ่งนี้มันจะไม่สำคัญกับฉันเลย เพราะแม้แต่พระราชินีแคทเธอรีนที่เรื่องมากก็ยังทรงยิ้มเวลาที่ทอดพระเนตรกระยาหารที่ไม่น่าเสวย ไม่นานมานี้ภรรยาของผมและผมตัดสินใจจัดงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก่อนที่แขกจะมาถึงเรามีผ้ากันเปื้อนสามผืนที่ไม่ค่อยเข้ากับโต๊ะ ภรรยาบอกกับผมว่า ฉันเพิ่งส่งไปซัก คงไม่มีเวลาเตรียมตัวแล้ว แล้วก็ต่อว่าตัวเอง ทำไมถึงทำความผิดพลาดโง่ๆแบบนี้ แล้วมันก็ทำให้ผมอารมณ์เสียมาก และผมก็เริ่มคิดว่าทำไมจะต้องมาคิดมากขนาดนี้ ผมจึงตัดสินใจที่จะลืมลืมมันไป และมีความสุขกับเพื่อนๆ เพราะผมก็ไม่อยากที่จะทำให้เพื่อนๆของผมรู้สึกไม่ดีในงานคืนนี้ สุดท้ายก็ไม่มีใครสังเกตว่าผ้ากันเปื้อนนั้นไม่เข้ากับโต๊ะ นี่คือวิธีที่จะช่วยหยุดความกังวลของคุณ เบี่ยงเบนความสนใจ เปลี่ยนความคิดเสียใหม่ หรือหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น นักเขียนโฮเมอร์ แกลมลอย บอกว่า ก่อนที่ผมจะเขียนอะไร ผมมักจะถูกรบกวนด้วยเสียงในคอนโด มันทำให้ผมรำคาญแทบบ้า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมออกไปแคมป์กับเพื่อน เรามีความสุขกันมาก ก่อกองไฟด้วยกัน ตอนที่ไม้กำลังถูกเผาอยู่ในกองไฟ มันมีเสียงเหมือนกับเสียงหนวกหูในคอนโดของผม แล้วมันก็ทำให้ผมคิดว่า ทำไมผมถึงต้องรู้สึกรำคาญด้วย ขณะเดินทางกลับ ผมบอกกับตัวเองว่า เสียงหนวกหูในคอนโด มันก็เหมือนกับเสียงไม้ในกองไฟ เราไม่ต้องไปสนใจ แค่ให้ความตั้งใจกับงานเขียน แล้วหลังจากนั้น ผมก็ลืมเสียงหนวกหูนั้นไปเลย เรามักจะถูกรบกวนโดยสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วมันก็ทำให้ทุกวันของเราไม่มีความสุข เพราะว่าเราให้ความใส่ใจกับมันมากเกินไป เดสลี่พูดว่า ชีวิตก็เหมือนน้ำค้างในยามเช้า ทำไมเราต้องไปให้ความใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่มันทำให้เราไม่มีความสุข ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมได้ไปบ้านของคุณร็อกเกอร์เฟลเลอร์ ในอุทยานแห่งชาติแกลนเทตัน ผมจำได้ว่าผมไปที่นั่นกับคุณชาวเพื่อนของเขา เพราะว่าผมหลงทาง เลยทำให้ไปถึงที่หมายช้าไปหนึ่งชั่วโมง พวกเขารอผมอยู่ที่ป่าเป็นชั่วโมง ที่นั่นร้อนมากๆ แล้วยุงก็เยอะ ตอนที่ผมไปถึง คุณชาวกำลังเป่าขลุ่ยที่ทำจากไม้ เขาเล่นเพลงอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่ยุงก็เยอะ แต่เขาดูสนุกกับมันมาก หลังจากนั้นผมก็ขอขลุ่ยของเขา เพื่อที่จะทำให้ผมจำผู้ชายคนนี้ได้ว่า เขาไม่เคยอารมณ์เสียไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่ความกังวลของคุณจะทำร้ายคุณ คุณควรที่จะเปลี่ยนตัวเอง และจำกฎข้อที่สองนี้เอาไว้ ชีวิตของเรานั้นสั้นมาก อย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆ มาทำให้คุณเป็นทุกข์ สาม ประเมินสถานการณ์ที่คุณรู้สึกเป็นกังวล ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากแค่ไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นได้มากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะไม่ต้องกังวลมากเกินไป เหตุการณ์เลวร้ายอย่างเช่น ฟ้าผ่า อุบัติเหตุทางรถยนต์ และเหตุการณ์อื่นๆ เมื่อเราประเมินสถานการณ์ได้แล้ว เราก็จะไม่ต้องเครียด และยังสามารถมีรอยยิ้มได้อีกด้วย ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมกังวลไปหมดซะทุกเรื่อง ตอนนี้ยังจำได้ว่า ผมกลัวการโดนฝังทั้งเป็น กลัวการตายเพราะโดนฟ้าผ่า แล้วก็ต้องตกนรกหลังจากความตาย และเด็กผู้ชายที่ชื่อว่า เจมส์ ไวท์ ก็มาตัดหูของผม เด็กคนนี้แกล้งผม ทำให้เด็กผู้หญิงคนอื่นๆหัวเราะเยาะผม และก็ไม่มีใครอยากจะแต่งงานกับผม ผมคิดถึงเรื่องนี้อยู่หลายชั่วโมง ผมคาดคะเนเรื่องนี้มาหลายปี สิ่งที่ผมกังวลทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเกิดขึ้น และผมก็ค้นพบว่ามีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะถูกฟ้าผ่าตาย และคนที่โดนฝังทั้งเป็นมีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการศึกษาค้นพบว่ามีคน สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตายเพราะโรคมะเร็ง ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่เห็นที่จะต้องไปกังวลว่าจะตายเพราะโดนฟ้าผ่าหรือโดนฝังทั้งเป็น แต่มีผู้ใหญ่หลายคนที่ขี้กังวลเหมือนกับตอนที่ผมยังเป็นเด็ก เราสามารถใช้วิธีคาดคะเนว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ และมันจะช่วยให้เรากำจัดความกังวลของเราได้ บริษัทประกันภัย ลอนดอนรอย ควรจะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เพราะว่าพวกเขาสร้างกำไรจากพวกคนที่ขี้กังวลทั่วโลกได้มากมาย มันเหมือนกับพวกเขากำลังเล่นการพนันกับผู้คน จากการตรวจสอบ มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับคนที่ซื้อประกันไว้เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทของพวกเขามีประวัติศาสตร์มามากกว่า สองร้อย ปี และถ้าคนพวกนั้นยังไม่เปลี่ยนความคิด บริษัทของพวกเขาก็ยังคงอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้อีก ห้าพัน ปี บริษัทมีบริการประกันภัยสำหรับรองเท้า เรือ และอื่นๆ เพราะว่าพวกคนเหล่านั้นมีความกังวลมาก จากการศึกษาทางด้านจิตวิทยา ถ้าเราศึกษาอย่างตั้งใจ และวิเคราะห์อย่างละเอียด คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสงครามในสหรัฐอเมริกา ทุกคนก็จะหวาดกลัว และพวกเขาก็จะซื้อประกันชีวิตเพิ่มขึ้น พวกเขาจะขายทรัพย์สมบัติของตัวเองทั้งหมด และพูดว่า ฉันคิดว่าฉันคงจะไม่รอดจากสงครามครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์ผู้เสียชีวิตในสงครามของอเมริกา จะรู้ได้เลยว่าในช่วงสงครามยุทธการที่เกตตี้สเบิร์ก ซึ่งมีทหาร หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คนเข้าร่วมสงคราม แต่มีทหารเพียงแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้นที่ตายในสงคราม เปอร์เซ็นต์คนตายในสงครามนั้นเท่ากับจำนวนคนแก่ที่ตายในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี ต่อ หนึ่งพัน คนในแต่ละปี นายพลจอร์จเคยกล่าวไว้ว่า ความกังวลและความเสียใจของพวกคุณทั้งหมดไม่ได้มาจากความเป็นจริง แต่ล้วนมาจากจินตนาการของพวกคุณเอง คุณควรที่จะลืมความกังวลของคุณไปซะ ก่อนที่มันจะทำร้ายคุณ จำกฎข้อที่สามเอาไว้ว่า ตรวจสอบบันทึกในประวัติศาสตร์ แล้วคุณก็จะได้เลขสถิติที่แน่นอน คิดวิเคราะห์ถึงสิ่งที่คุณกังวลว่ามีโอกาสมากแค่ไหนที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ สี่ ยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ใครอยากรู้ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ